สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในสวนมะม่วงครับอ่านะครับปีนี้บอกได้เลยว่าทั่วฟ้าเมืองไทยครับนะครับออกดอกออกผลผลิตกันนะครับเกือบจะทุกภูมิภาคของประเทศไทยครับแต่ว่าสวนนี้ครับมาพร้อมกับดอกและผลผลิตที่มีความสมบูรณ์นะครับขั้วเหนียวผิวสวยเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวเองก่อนครับ
มะลิชมจันทร์จ้า อยู่
พี่มะลิชมจันทร์ตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอะไรครับ
ท่ามือลาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกจ้า
อ่าของพี่มะลิทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สี่ไร่จ้า
แปลงนี้สี่ไร่
จ้า
มีแปลงอื่นอีกไหม
มีอีกหนึ่งแปลงยี่สิบไร่จ้า
อ่าสี่ไร่ตรงนี้ปลูกมะม่วงอะไรบ้างครับ
น้ำดอกไม้สีทองจ้า แล้วก็เพชรบ้านลาด
อ๋อน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็เพชรบ้านลาด
จ้า
เอ่ออย่างละกี่ไร่ครับ
อย่างละสองไร่
ครึ่งๆกันเลยเนาะ
จ้า ครึ่งกันเลยค่ะ
อ่า ที่เราเห็นอยู่นี้คืออะไรครับ
น้ำดอกไม้สีทองจ้า
อืมนะครับน้ำดอกไม้สีทองนะครับผิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชมครับนะครับแล้วก็ไซส์ลูกแบบราคาส่งออกเลยเนี่ยแบบเนี้ยนะครับอืมนะครับสองไร่ของพี่ห่อไปแล้ว
จ้ะจ้ะจ้ะ หมื่นกว่าลูกจ้ะ
หมื่นกว่าลูก
จ้ะ
นะครับหมื่นกว่าลูก
หมื่นกว่าลูก สองไร่หมื่นกว่าลูก
อัน อันนี้พูดเล่นพูดจริงเนี่ย
อ่ะ พูดจริงสิ
พูดจริงเหรอ
อ่า
โอ้โหแล้วแล้วแล้วไอ้ยี่สิบไร่ล่ะ
พันกว่าลูก
อ้าวทำไมมันต่างกันขนาดนั้น
<chuckles> ไม่ <chuckles>
เดี๋ยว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  ยี่สิบไร่ห่อไปพันกว่าลูกเอง
จ้ะ
แต่ไอ้สี่ไร่เนี่ยนะครับน้ำดอกไม้สองไร่เนี่ยเฉพาะสองไร่ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ห่อไป
หมื่นกว่าลูก
หมื่นกว่าลูก <laughs> ต่างกันสิบเท่า
จ้ะ
นะครับพื้นที่ก็ต่างกันเยอะ
ต่างกันเยอะ
เป็นเพราะอะไรครับ
เพราะใช้ไอ้โฟร์ทรีจ้ะ
เอาโฟร์ทรีมาฉีดเหรออืมนะครับเสียดายเนาะไม่มีฟองไม่มีขวดอะไรอยู่เลย
จ้ะ โอ้โฮ ใช่ เพราะว่าใช้แล้วก็
เออ
เราก็ต้องทิ้งไปเนาะเออ
เอ อเอาโฟร์ทรีมาใช้
ใช่จ้ะ
อ่ายืนยันว่าใช้จริง
ใช้จริงจ้ะ
เอามาฉีดไปกี่ครั้ง
สามครั้ง
ประมาณสามครั้งฉีดก่อนออกดอกใช่ไหม
ใช่ ฉีดก่อนออกดอก
อืมทุกครั้งที่
เพราะว่าดอกบานเขาไม่ให้ฉีดใช่ไหมใช่
ใช่ใช่ทุกครั้งที่เราฉีดเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง
ก็ขึ้นเม็ดไวนะ
อืม
พอ พอเม็ดมันจะเต่งขึ้นทันตาเห็นเลยอะ
อืม
พอเราฉีดเข้าไปอะ เม็ดจะเขียวขึ้นเลย
อืมแตกต่างกว่าทุกปีที่เราทำมาไหม
ใช่ใช่ แตกต่างกว่าทุกปีเลย
อืมนะครับให้คะแนนผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีหน่อยว่ามันจากการที่เอามาฉีดมะม่วงน้ำดอกไม้ของเราเนี่ยเป็นยังไง
เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเลยใช่ไหม
เต็มร้อยเลย
อืมมีความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์พอสมควร
จ้ะ จ้ะ
นะครับแล้วต้นทุนอะไรอย่างอย่างอื่นเนี่ยเราได้ลดไหมพวกปุ๋ยพวกเคมีภัณฑ์อะไรเงี้ย
ก็ลดลงจ้ะ
อืม
ลดลง
ก็ถือว่าได้ลดต้นทุนไปด้วย
ใช่ ทุกทีเราเคยใส่ปุ๋ย ปุ๋ย
อืม
ปุ๋ยเยอะใช่ไหม เราก็ลดลง
อืม อืม
ลดต้นทุนลง
ก็ถือว่าได้ลดต้นทุนแล้ว
จ้ะ
อ่าแล้วที่สำคัญก็ผลลัพธ์ก็มาอย่างที่เราเห็นเนาะ
จ้ะ
สองไร่ครับห่อไปหมื่นลูกครับในขณะที่ยี่สิบไร่ห่อไปพันลูกเอง
พันลูก
อันนั้นคือไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ ลอง ก็ลองดูไง
อืม
ลอง ลอง ลองใช้ดูกับส่วนนี้
โอ้โหนะครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้จ้ะ
ใช้ต่อแน่นอนอ่าวันนี้ขอบคุณพี่มะลิครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราว
แน่นอนเลย
เกี่ยวกับประสบการณ์ในการใช้โฟร์ทรีในส่วนของมะม่วงน้ำดอกไม้
จ้ะ
นะครับอ่าในพื้นที่สองไร่เนาะรวมรวมน้ำเพชรก็สี่ไร่
สองไร่ จ้ะ
อ่าโอเคนะสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูครับเอาใจช่วยครับขอให้เกษตรกรนะครับพี่มะลิของเราเนี่ยได้ผลผลิตแบบนี้ดีไปตลอดแล้วก็มีเงินมีทองเข้ากระเป๋าครับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า